สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปังค่ะ
อายค่ะ
พวกเรา EV Girls วันนี้นะคะ
EV Girls
เราจะมารับรถคันแรกของช่องเรากัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์ TSL แจ้งวัฒนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราซื้อรถอะไร
เราพร้อมยังเราอะ
พร้อมแล้ว
1 2 3 Tesla Model Y
ใช่ คันนี้นะคะเป็นสีดำเบาะขาว สวยมาก ตื่นเต้นมาก
เห็นหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามาใช่ไหมว่าอยากให้เรารีวิว Model Y ตอนนี้เราก็มีเป็นของเราเองแหละเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน ข้างๆก็คือสวยมาก
คันนี้นะคะมีกล้องเยอะมาก นี่ทุกคนเห็นคีบตรงนี้ไหม อันนี้ก็เป็นกล้องนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นกล้องเหมือนกัน อ้อมมาดูข้างหลังกันเลย
ข้างหลังของเทสลาก็คืออลังการมาก เรามองในรูปเหมือนไม่ใหญ่เนาะ พอมาดูของจริงคือใหญ่มาก
ใช่
อันนี้คือจะเท่าส่วนสูงแล้วนะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายรถให้ดู ท้ายรถกว้างมาก นี่คือปังกับอายสามารถเข้าไปนอนได้เลยอะแค่พับเบาะหลังก็คือนอนดูดาว
เวลาพับก็งัดอันนี้ขึ้นมา เบาะก็จะเด้งออกไป นี่ กว้างไหม
สามารถนอนได้2คนแบบไม่เบียดด้วยนะ
ถูก
เดี๋ยวเราไปหาซื้อที่นอนมาวาง
<laughs> ไม่ต้องเปลืองแรง
เดี๋ยวเราจะไปลองขึ้นรถครั้งแรกกันตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
รถคันแรกของ EV Girls ปรบมือค่ะ
เย้ จะบอกว่าหานานมากกว่าจะมีรถคันนี้
ใช่ตอนนี้คือเทสลามันหายากเนาะทุกคนต้องการ
ใช่
ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อน ซึ่งวันนี้ที่เรามารับรถคือเรามีพี่ไบค์มาด้วย พี่ไบค์ก็จะมาช่วยเราเช็ครถถูกปะ ทีนี้หนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติคนอื่นอะอย่างปังไอไม่เคยรับรถเองเลย เราต้องเช็คอะไรบ้างตอนที่เรามารับรถอะค่ะ
เราก็ดูเลยรอบคันเรื่องของสีตามขอบตามมุมมันไม่ได้มีการกระเทาะหรือว่าสีหลุดล่อนสีไม่บวมไม่เป็นรอยไม่เป็นรอยแบบเส้นเส้นขีดขีดเสร็จปุ๊บก็จะไปดูตรงพวกล้อแม็กไม่มีรอยปียางไม่ได้เก่าไม่ได้แบบเก่ามากอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่ะดูของแถมให้มันครบสายชาร์จคันนี้เป็นไฟฟ้าเนาะก็ต้องมีชาร์จก็ต้องดูสายชาร์จเสร็จปุ๊บเข้ามาข้างในก็ดูฟิล์มก่อนเป็นฟิล์มที่เราเลือกถูกไหมข้างหน้าหลังทั้งหมดเลยฟิล์มที่เราเลือกถูกไหมแล้วก็ดูว่าฟิล์มไม่ได้มีรอยหรือว่าเป็นรอยฟองน้ำใหญ่ๆแล้วก็ดูเรื่องของการประกอบภายในว่ามันโอเคไหมไม่ได้มีเพเยอไม่ได้มีหลุดแล้วก็ดูเลขไมล์ต้องไม่ให้เกินไม่ให้เยอะมากสมมติแบบคันนี้มันเมื่อกี้นั่งดูอยู่คันนี้มัน17โลก็ถือว่าโอเครถเขาต้องมีการขับ test เรื่องของต่างๆนานา
ก็ขับเคลื่อนมาให้เราด้วยเนาะ
ถูกต้อง
เคลื่อนย้ายจากข้างหลังมาตรงเนี้ย
ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมเรื่องของสมุดป้ายแดงแล้วก็ประกันเริ่มวันนี้อะไรอย่างนี้ดูให้ครบ
ทีนี้เราก็พร้อมจะออกแหละ แต่ก่อนจะออก
แน่นอนว่าสาวๆอย่างเราก็ต้องมีการมูเตรูนิดนึง
นิดเดียวไม่ได้ถึงกับแบกต้นกล้วยมา แต่เราเอาอะไรมาทาดา
เหยียบมะนาว
นี่คือมะนาว4ลูกที่จะเอาวางไว้หน้าล้อของเรา
เป็นการแก้เคล็ดสมมติว่า
ใช่
ใช่ใช่
มันเป็นการทับมะนาวเหมือนเราแบบเอ้ยมีอุบัติเหตุแล้วไม่จะได้ไม่ออกไปประสบอุบัติเหตุข้างนอกอะไรเงี้ยเป็นแบบนิดนึงเราก็ไม่ได้เชื่อมากแต่ว่าเราก็
เออ อืม <laughs>
ไม่ได้เชื่อมาก
พกมา 4ลูก
สี่ลูก 400นะปกติเคยเห็นแค่แบบ2
ต้อง
ล้อนะ
โนค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด4ลูกเลย
ใช่เราต้องมีอะไรบีบแตรด้วยปะ
เออ บีบแตร 3ครั้งเอาฤกษ์เอาชัยใดๆ
แต่
ทุกคนอยากเห็นตอนเราเหยียบมะนาวยัง
โอเค เราจะเข้าสู่พิธีการนี้แล้วนะคะทุกคน
ก็ต้องมีการวางมะนาวด้วยอาจารย์ก็คือคนอื่นอ่ะเขาวางกัน2ล้อใช่ปะ น้องสาวพี่ค่ะวางไปเลยค่ะ4ล้อค่ะ เออเอาค่ะไม่มูเท่าไหร่ ไป
ทุกคนตอนนี้ไอก็วางมะนาวทั้ง4ลูกไว้ที่ล้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไอจะขับรถออกไปแล้ว เพราะว่าถึงฤกษ์ที่เราต้องขับแล้ว โอเค ก่อนขับนะ ไอก็จะ คาดเข็มขัดก่อน จากนั้นไอก็จะบีบแตร3ครั้งเพิ่มการเอาฤกษ์เอาชัย 1 2 3โอเค ไป ตื่นเต้นอะ โอเค เหยียบเรียบร้อย เราเอาฤกษ์เอาชัยเรียบร้อยแล้ว เหมือนมีอุปสรรคแล้ว หลังจากนี้เราก็จะไม่มีอุปสรรคอีกแล้ว หรือไม่นะ ถือว่าเป็นความสบายใจ เป็นความสบายใจของคนขับ เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เหยียบมะนาวแล้ว บีบแตรแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถกลับไปที่ออฟฟิศกันแล้ว แล้วเราจะมาบอกว่าความรู้สึกแรกของเราที่ขับ Tesla Model Y เนี่ยเป็นยังไง ความรู้สึกของไอที่ขับคันนี้ครั้งแรกนะทุกคน คือมันจะไม่ได้มีความนิ่มมากขนาดนั้น มันยังขับสนุกอยู่เนาะพี่ไบร์ท ช่วงล่างมันออกจะแข็งๆซะด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ แข็งนิดนึงแต่ไม่รู้ต้องลองดูก่อนลมยางเขาเป็นยังไง
ใช่ แต่คือเบาะนั่งสบายมาก มันรับกับตัวไอดีสุด
ใช่ข้างหลังก็นั่งสบายมาก
ก็ชอบหลังคาสุดคือหลังคาแบบ โปร่งอะโปร่งแล้วก็เห็นท้องฟ้าชัดวันนี้เมฆสวยด้วยชอบมาก
แต่ของไออ่ะ คือตอนนี้แอร์มันไม่ค่อยโดนไอ มันจะโดนพวงมาลัยซะมากกว่า หัวเริ่มจะเปียกแล้ว
ต้องไปเปลี่ยนเป็นแบบยกแล้วป่ะ
เฮ้ย บนหลังคาก็คือมีความระอุนิดนึง
แสงมันไม่ได้ส่องลงมาแบบร้อนเรานะแต่แค่แบบไอตัวกระจกอะมันเก็บแสงอยู่แล้วแบบ แผ่ความระอุลงมาหาเราอะมันก็เลยมีความอุ่นๆอยู่อุ่นๆนะไม่ได้ร้อนนะอุ่นๆ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยควรจะติดฟิล์มถ้าใครซื้อคือ
เออ
ติดฟิล์มไปเลย
หรือเพราะว่าเราร้อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดฟิล์มด้วยเนาะ
ใช่
แต่ที่รู้สึกว่ามันกว้างมากเลยเนี่ย
ใช่
ระหว่างที่เรานั่งกับคอนโซลหน้าไปถึงหน้ารถอะกว้างมาก
คอนโซลมันแบบมินิมอลมาก
ไม่มีอะไรเลยไม่มีปุ่มอะไรเลย
ไม่มีปุ่มอะไรเลย
ใช่
ทุกอย่างควบคุมอยู่ที่หน้าจอ
คันนี้เราอยากให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อให้น้องหน่อยว่า Tesla Model Y ของเราเนี่ยควรจะชื่ออะไรดีทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบอิงกับสีดำก็ได้นะ
ใช่
จะเอาให้เข้าชื่อกับ ไอไบค์แล้วควรจะมีใครอีกคนนึงก็คือรถคันนี้ หรือจะเป็นแบบเข้ากับ EV Girls อะไรแบบนี้ก็ได้
ใช่
แล้วชื่อที่เราเลือกเราจะเอามาเรียกในทุกคลิปเลยที่เราพาน้องเทสลาคันนี้ไปด้วย
ถูกต้อง
ใช่ แล้วก็อาจจะมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง EV Girls กับปังไอแล้วก็พี่ไบค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 ง ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปลองขับให้สาแก่ใจก่อน
ไป
บ๊ายบาย